สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปนี้นะคะ รอบเย็นบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถเกี่ยวเข้าใหม่ เป็น DC 70G พัดนะคะ คันนี้จัดขายเป็นเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถดาวได้เลยคันนี้นะคะ เข้าสดๆใหม่ๆวันนี้เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตราคาแล้วก็คลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูภายหลังนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆร้านตอนเย็นนะคะ เรามีรถเข้าใหม่นะคะมากกว่า 15 คันค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากเข้ามาลองทดลองขับรถแทรกเตอร์นะคะ หรือว่ารถเกี่ยว ลูกค้าสามารถเข้ามาได้ที่อำเภอท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ทางร้านของเรานะคะจะติดเขตกับอำเภอกระนวนแล้วก็อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะคะ เรามีเครื่องอัดฟางอยู่1ตัวนะคะสำหรับเครื่องอัดฟางเราก็สามารถจัดขายเป็นเงินผ่อนได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากซื้อเป็นเงินสดผ่านธกส.แล้วก็สหกรณ์ได้นะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ของเราก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ มีตั้งแต่รุ่น B21 นะคะ L34 L45 นะคะ แล้วก็ 36 แรง 40 แรง 50 แรงนะคะ รุ่น M ขึ้นไปนะคะ เราจะมีที่ MU49 นะคะ MU55 MU57 นะคะ ลูกค้าที่ชอบรุ่นไหนนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับรถรุ่น 40 แรงนะคะ ตอนนี้มีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ 50 แรงตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทเหมือนกันนะคะ ราคารถเปิดอยู่ที่ 435,000 บาทนะคะสำหรับรุ่น 40 แรงค่ะ สำหรับรุ่น 50 แรงนะคะ ตอนนี้เราเปิดขายอยู่ที่ราคา 535,000 บาทค่ะ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 30,000 บาทเหมือนกันนะคะ เหมือนกับรุ่น 40 แรงเลยสำหรับรถ 2 รุ่นนี้นะคะ ส่วนมากเลยเราจะจัดขายเป็นเงินดาวนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อผ่านธกส.แล้วก็สหกรณ์ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ มีรถเกี่ยวแล้วก็รถไถนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ หลากหลายคันกันเลยทีเดียวเราอธิบาย เป็นรายคันให้คลิปหน้าละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเป็นคลิปรายคันให้ดูเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ